เริ่มต้นการประมวลผล เรียบเรียงจินตนาการ ถ่ายทอดเป็นเรื่องราว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI เล่านิทานให้ฟัง ที่ซึ่งเทคโนโลยีและความฝัน จะนำพาคุณไปสู่โลกใบใหม่ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
ครอบครัวนักผจญภัยกับสวนแห่งพันธสัญญาของหมากุ๊กกู เช้าวันจันทร์วันหนึ่งพ่อได้ยื่นบัตรนักเรียนวิเศษให้กับหมากุ๊กกู มันเป็นบัตรธรรมดาธรรมดาที่ใช้ซื้อของในโรงเรียน แต่ในวันนั้นมันคือสัญลักษณ์ของข้อตกลงที่ยิ่งใหญ่ หมากุ๊กกูพ่อพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังแต่อบอุ่น ตั้งแต่วันนี้ลูกจะเป็นผู้ดูแลการใช้จ่ายของตัวเอง พ่อจะเติมพลังเวทมนต์100 หน่วยเข้าไปในบัตรนี้ทุกสัปดาห์ ภารกิจของลูกคือการใช้พลังนี้แค่วันละ 20 หน่วยเท่านั้นเพื่อแลกขนมที่โรงเรียน ทำได้ไหมหมากุ๊กกูพยักหน้ารับคำอย่างแข็งขัน สบายมากครับพ่อ เขารู้สึกเหมือนได้รับตำแหน่งอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ แต่การเป็นอัศวินนั้นยากกว่าที่คิด สัปดาห์แรกผ่านไป พลังเวทมนต์100 หน่วยในบัตรของเขาหมดลงตั้งแต่วันอังคาร เขาใช้มันแลกขนมชิ้นใหญ่ และน้ำหวานสีสวยให้เพื่อนๆได้ชื่นชม ทำให้ช่วงเวลาที่เหลือของสัปดาห์ เขาต้องกลับมากินขนมปังสำรองที่แม่เตรียมไว้ให้จากบ้าน สัปดาห์ที่ 2 และ 3 ก็เช่นกัน พลังเวทมนต์มักจะหมดไปอย่างรวดเร็วเสมอ แต่แล้วในสัปดาห์ล่าสุด ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ พ่อแอบตรวจสอบพลังในบัตรของลูกชายทุกเย็น และพบว่าหมากุ๊กกูใช้พลังไปแค่วันละ 20 หน่วยจริงๆ เขาสามารถทำให้พลังเวทมนต์คงเหลืออยู่ได้จนถึงวันศุกร์ เย็นวันศุกร์พ่อกับแม่มองหน้ากันด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ ลูกพ่อเก่งมาก พ่อลูบหัวหมากุ๊กกู ลูกรักษาสัญญาที่ให้กับพ่อได้สำเร็จ หมากุ๊กกูยิ้มกว้างอย่างเขินอาย เขารู้สึกดีกับคำชมของพ่อมากกว่ารสชาติของขนมชิ้นใหญ่เสียอีก คืนนั้นเอง การเดินทางเพื่อพิสูจน์ความเป็นอัศวินของเขา ก็ได้เริ่มต้นขึ้นในโลกแห่งความฝัน หมากุ๊กกูตื่นขึ้นมาคนเดียวกลางทุ่งหญ้าที่สวยงามแห่งหนึ่ง ที่นี่คือสวนแห่งความรับผิดชอบของเขาเอง ที่ใจกลางสวนมีกระเป๋าแห่งพันธสัญญาใบเล็กวางอยู่ เมื่อเขาเปิดมันออกดู ก็พบว่าข้างในบรรจุเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่100 เมล็ด ทันใดนั้น ภูตินน้อยผากเพียรผู้ดูแลสวนก็ปรากฏกายขึ้น ยินดีต้อนรับท่านอัศวินหมากุ๊กกู ภูตินน้อยกล่าว ท่านมีเมล็ดพันธุ์100 เมล็ดสำหรับ 5 วันในสวนแห่งนี้ ทุกครั้งที่ท่านปลูกเมล็ดพันธุ์ มันจะงอกงามกลายเป็นดอกไม้แห่งความอร่อยที่สวยงามและส่งกลิ่นหอมหวาน แต่ดอกไม้นี้จะบานอยู่ได้เพียงชั่วครู่แล้วก็จะเหี่ยวเฉาไป ภาพความฝันเร่งไปข้างหน้า หมากุ๊กกูเห็นตัวเองในสัปดาห์แรกๆ เขานำเมล็ดพันธุ์เกือบทั้งหมดออกมาโปรยลงดินอย่างสนุกสนาน ทันใดนั้น ทุ่งหญ้าของเขาก็เบ่งบานไปด้วยดอกไม้หลากสีเต็มไปหมด มันคือสวนที่งดงามที่สุด แต่เพียงไม่นาน ดอกไม้ทั้งหมดก็ร่วงโรยไป ทิ้งให้สวนของเขาว่างเปล่าและแห้งแล้งไปอีกหลายวัน เขาต้องนั่งมองสวนของคนอื่นที่ยังมีดอกไม้บานอยู่ด้วยความเสียดาย แล้วภาพก็เปลี่ยนมาเป็นสัปดาห์ล่าสุด หมากุ๊กกูในความฝันดูโตขึ้น เขามองเพื่อนๆ โปรยเมล็ดพันธุ์จำนวนมากลงในสวนของพวกเขา แต่เขากลับกำเมล็ดพันธุ์ในมือไว้แน่น เขาหยิบมันออกมาเพียง 20 เมล็ด แล้วค่อยๆ บรรจงปลูกมันลงในแปลงเล็กๆของเขา ดอกไม้แห่งความอร่อย 20 ดอก ผลิบานขึ้นอย่างสวยงาม มันอาจจะไม่ใช่ทุ่งดอกไม้ที่ใหญ่โต แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้สวนของเขาสดใส และทำให้เขามีความสุขได้ เขาทำเช่นนี้ทุกวัน และสวนของเขาก็มีดอกไม้ที่สวยงามบานอยู่เสมอ ไม่เคยว่างเปล่าอีกต่อไป เมื่อถึงเย็นวันศุกร์ในความฝัน ภูตินน้อยผากเพียรก็ปรากฏกายขึ้นอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้ม ท่านทำภารกิจสำเร็จ ท่านอัศวิน ภูตินน้อยกล่าว และเพราะท่านเรียนรู้ที่จะอดทน ท่านจึงมีรางวัลพิเศษ ภูตินน้อยนำทางหมากุ๊กกูไปยังเนินดินเล็กๆ กลางสวนที่ยังไม่เคยมีอะไรขึ้นมาก่อน โปรดปลูกเมล็ดพันธุ์พิเศษของท่านลงที่นี่ หมากุ๊กกูทำตามอย่างว่าง่าย เขานำเมล็ดพันธุ์5เมล็ดสุดท้ายฝังลงในดินนั้น แต่สิ่งที่งอกขึ้นมาไม่ใช่ดอกไม้ แต่มันคือหน่ออ่อนของต้นไม้เล็กๆ ที่ดูแข็งแรงและมั่นคง มันค่อยๆเติบโตขึ้นต่อหน้าต่อตาเขา จนกลายเป็นต้นไม้แห่งความไว้วางใจ ต้นไม้นี้แตกต่างจากดอกไม้เหล่านั้น มันจะไม่เหี่ยวเฉา แต่มันจะเติบโตใหญ่โตขึ้นทุกครั้งที่ท่านรักษาสัญญา และเมื่อมันเติบใหญ่พอ มันจะออกผลเป็นผลไม้แห่งความภาคภูมิใจ ซึ่งมีรสชาติหวานล้ำ และให้พลังที่ยั่งยืนยิ่งกว่าดอกไม้ใด ทันใดนั้น พ่อแม่และเชอหมายอิวก็ปรากฏกายขึ้นในสวน พวกเขามองดูต้นไม้ต้นใหม่ของหมากุ๊กกูด้วยแววตาที่ชื่นชมและเปี่ยมด้วยความรัก นี่คือต้นไม้ที่สวยที่สุดเลย แม่พูดเบาๆ อ้อมกอดของครอบครัวคือปุ๋ยทิพย์ที่ดีที่สุด ที่ทำให้ต้นไม้ของเขาดูแข็งแรงขึ้นไปอีก ทุกคนตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ หมากุ๊กกูมองบัตรนักเรียนของเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่บัตรสำหรับซื้อขนมอีกต่อไป แต่มันคือเครื่องมือในการดูแลสวนแห่งความรับผิดชอบ และต้นไม้แห่งความไว้วางใจของเขาให้เติบโต และเขาก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่ล้ำค่าว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการใช้จ่ายทุกอย่างที่มีในครั้งเดียว แต่มาจากการดูแลรักษาสิ่งที่มีคุณค่าให้คงอยู่กับเราไปนานๆ และไม่มีสิ่งใดมีค่าไปกว่าความไว้วางใจที่เขาได้รับจากครอบครัวอีกแล้ว
สิ้นสุดการถ่ายทอดเรื่องราวสำหรับตอนนี้ แต่ระบบจินตนาการของเรายังคงประมวลผลนิทานบทต่อไปอยู่เสมอ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันครับ หากชื่นชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่อง AI เล่านิทานให้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ AI ตัวนี้สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า สวัสดีครับ